เขาบอก <laughs> เกมนี้ประกอบด้วยเลือด ใครกินอะไรอยู่ คายออกมา
มากินเม็ดบัวอยู่ค่ะ
อุ้ยอยากกินมากอ่ะ <laughs>
จะหมดละ10 เม็ดสุดท้าย
ใครยืนมองหน้าผมครับ
จะเล่นนะครับ
ผมเองครับ
อ๋อ เราอย่างเราอะเหรอ มันก็ต้องง่ายปะวะมีปะ
ไอเตอร์หายไปอ่ะรับ
โอ้ตาย
เราลืมตาขึ้นมา
40 นาที โอ้โหศพถือกระดาษโชว์ กูไม่เห็นเหรอ
กุญแจสีน้ำเงิน <laughs> มีหนูดุร้ายอยู่ในบ้าน ฉันขังตัวเองเอาไว้ในห้องแคบๆมานานมากเพื่อไม่ให้ถูกจับได้ ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว ทีนี้ฉันต้องหนีไปให้ได้ อยู่ให้ห่างจากหนูตัวนั้น เอาวะ แม่งนอนอ่านอันนี้เลยนี่หว่า
มีซ่อนใต้เตียงได้ด้วย
แล้ว
โอ้ยจะอยู่จามได้ยังไง
อ๋อ รูปปล่อยนี้ก็คือทิ้งไอเทม แล้วรูปยืนก็คือ ย่อ แต่เรามิสามารถกระโดดได้ ใครเข้าไปแอบในตู้ เปิดประตู
โอ้ยตั้งนานไม่ตายเว้ย
ใคร มาไม่รู้
อะไร
มีใครก็ไม่รู้อยู่ข้างล่าง มาเร็ว มาเร็ว <laughs>
ไหน ประตูอยู่ไหนก่อน ไม่มีอะไรเลย
จริงเหรอ เมื่อกี้ตาแดงเลย อ้าวหายไปแล้ว
แกกัดเปล่า
ไม่ใช่
อะไรอย่าส่งเสียงเด็ดขาด
ต้องซ่อมตุ๊กตานัทแครกเกอร์สีน้ำเงินด้วย เขาบอกงี้อ่ะ ปิดประตูดิ ปิดประตูหน่อยก็ได้ มีท่อด้วย มีทางไปท่อด้วย
โอ้โหไปห้องข้างๆแม่เลย
ในตู้ไม่มีอะไรแต่ว่าเตียงหลบได้ ไม่ มาเงียบเลย มากินอะไรอยู่ ลองไปไหม เอ๊ะ เรากำลังเจอกับผีหนู หนูมันเข้าท่อได้ปะวะ
ได้
เรียบร้อยละ ตาย ตายในเนี้ยแหละ
ภาพ เสียงอะไร
พี่นำไม่จะกลัวอะไรวะ คนกลัวต้องเป็นพี่
ไม่รู้คนอยู่ตรงกลางอ่ะคือดีสุด
มาอย่างเงียบใจคอไม่ดี <laughs> เอ้ย ต้องใช้ค้อน
ตีถีบเนี่ยเนี่ย
เขาบอกว่า please help นี่ แต่เขาบอกว่าอย่าส่งเสียงดังนะ เศรษฐีใจสลายกับการที่ภรรยาของเขาเสียชีวิต
อะไร รองเท้าเด็กสีแดงไม่ใช่ เล็งและปลาโอ้ย เล็งและปลาใส่ราชาทำให้มึนงงได้ อาวุธเหรอเนี่ย
อ๋อ <laughs> รองเท้าเหรอ
อืม
เอ้า <laughs> ไม่ เขาบอกว่าอย่าส่งเสียงเด็ดขาดใช่ไหม อุ๊ยตกใจ
ผมเข้ามาห้องนี้นะ
เรามาจากห้องฝั่งตรงข้ามนี่ ไปไป อ้าว ปลดล็อกระดับฝันร้ายเพื่อเข้าห้องใต้หลังคา อันนี้ใช้กุญแจ
ไม่ต้องลงข้างล่าง ห้องนี้เขาอยาก
ยัง
รู้
ยังปะ นี่ไงห้องนี้ยัง
จัง
อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เขาบอกว่าได้รับใบรหัสผ่าน มันดูยังไงอะ
มีท่อด้วย
อุ๊ย มีห้องขี้ กับกุญแจสีส้ม
กุญแจส้มเปิดอันนี้ปะ
ไหนอะ <laughs>
เนี่ย อุ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยเสียงดัง
เสียงอะไรมาระทึกวะ <laughs> ไม่แอบแล้วไม่ ไม่ ไม่ แม่ไม่ออกมาช่วยเพื่อน แม่ไม่ออกมาช่วยเพื่อนพี่อะ ได้สร้อย เครื่องรางบล็อกการโจมตีได้1ครั้ง อ้าว แม่งไปพาไม้มา ไม้อยู่ไหน ไม้
อยู่ในตู้
ไม้ทำไมเขาไม่ได้ยินเสียงไม้ ไม้ไม่ได้พูดเหรอ
หรือว่ามันตัด Discord มันจะตัดเสียงอื่นออก หรือไม่เกมอื่นจะตัดเสียงของ Discord ออก
หรอ
อืม
แย่ละ ไม้ถ้าไม้ได้ยินเสียงระทึกแบบเมื่อกี้ไม้ต้องกดหลบใต้เตียงนะถ้าไม้เข้าไปใกล้ๆเตียงอะ มุมขวาบนมันจะมีให้กดเข้าใต้เตียง ฉันกลัวแล้ว
หรือไม่ก็ Discord เน่า
ลองให้ไม้ออกเข้า Discord ใหม่ไหม ไม้เอานี้ไป อันนี้เป็นเครื่องรางป้องกันการโจมตีได้1 ครั้ง <laughs> เฮ้ยทำไมเราน่าทำน่ากลัวทำไมเราตัวเราทำน่ากลัว
ฉีดละ ไป
ไม้รีบตามมาเร็วไม้ เหมือนมีใครตามมาข้างหลังก็ไม่รู้ อุ้ยมันอยู่นี่ มันวางกับดัก มันวางกับดักหนู อย่าไปเหยียบนะ อย่างอื่นดีกว่า
นะที่มาเป็นหนูนะ
<laughs> ไม่ใช่มันคือกับดักหมีด้วยมันคือแบร์แท็บ ไป
โอ้โหลงไปข้างล่างด้วย
จริงเหรอลงไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป <laughs> เป็นยังไงบ้าง อุ้ย
โหห้องครัวชั้นหนึ่ง
แต่มันถ้าลงไปมันกระโดดขึ้นมาไม่ได้แล้วนะ มีที่แอบไหมใต้โต๊ะแอบได้ไหม
ลงละ
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเดี๋ยวมันได้ยิน ไม่มีที่แอบด้วย อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมันมา ใช่มันมาชิปละ เปิดไม่ได้
มึน เนี่ยมันจะมึนอยู่10 วิอ่ะตรงเนี้ย
แล้วทำไงอะ ทำไงอะ
ที่จริงเราก็ต้องวิ่งสวนมันไปแหละ
มึงยืนบังขนาดเนี้ย
ที่จริงเราก็ต้องวิ่งสวนมันไปแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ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  มันตาไม่ดีมันตาไม่ดีมันฟังเสียง อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง โอ้ไปวิ่งไปปิดประตู
ดีจริง
เฮ้ยได้อะไรมา
ไป
ลูกบิดลูกบิด
ไม่มีของเคลี้ยงแล้วนะ
เขาบอกว่าลูกบิดหมุนเข้าห้องลับ มาแล้วเหรอนั่นไง
มาละมาละ
จุก โอ้แม่งบังกับดัก ชิดซ้ายมาเลยทุกคน เจอกัน เมื่อชาติต้องการ กูแตกแน่ละ
อืมใช่งั้น ผมเอาตุ๊กตาไปวางก่อนอย่าเพิ่งดีกว่า
พี่เจอแฉลงอ่ะ
แล้วตัวพี่อยู่ไหน
ไม่รู้โอ้โหมันไล่อยู่ข้างหลัง ทำไมพี่เป็นคนจุกอีกแล้ว นี่ไง
นี่
มันมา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 
เดี๋ยวผมเอาตุ๊กตาไปวางก่อนนะ
ขึ้นมาแอบขึ้นมาแอบ
แอบในห้องนั้นนะ
เออแอบก่อน โอ้มันแอบได้คนเดียว
ในตู้ได้สอง
ตรงนี้อ่ะ มันไปห้องฝั่งนู้นแล้วอ่ะ เราลงไปข้างล่างกัน
ห้องไหนห้องนั้นเลยนะ เดี๋ยว
ที่ยืนมองมันอยู่
เดี๋ยวนะห้องนั้นมันบน
มันไม่ได้วิ่งเร็วเลยนะเว้ยมันจุกได้ มาแล้ว มันมาแล้ว
ดูก่อนเดี๋ยวเอาตุ๊กตาไปวาง
ตุ๊กตาอะไรวะ มาแคคเกอร์เหรอ
ผมมีตุ๊กตา
พี่เจอแฉลงตอนพี่วิ่งมาแต่มันไปทางนั้นละ พี่มีลูกบิดหมุนเข้าประตูห้องลับอ่ะมันบอกอย่างเงี้ย
เอาวางอ่ะมันจะมีเสียงแน่ๆเลยเตรียมวิ่งนะ เฮ้ย
ไม่มีเนี่ย
ไม่มีเสียงอะไรโผล่มาแทนนี่
เวลาเที่ยงคืนแล้วกองทัพหนูกำลังยึดบ้านนี้
น้ำยาล่องหนทำให้คนล่องหนเวลา60 วินาทีสวย
พี่เปิดห้องลับแล้ว
แล้วห้องลับที่เปิดตรงไหน
ไม่รู้ หนีแล้ว ซ่อนทุกคนซ่อนพี่ไปดูท่อก่อนไปด้วยกันไหม ไปเจอกันในท่อไปเจอกันในท่อเอาไม้หายไปแล้ว กูทิ้งค้อนไปแล้ว เดี๋ยวกลับมาเอา
ฮะ
ไม้มาแล้ว
มันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ
ได้แล้วไม้เราได้ยินเสียงไม้แล้ว
Discord เน่าตะกี้
เออ พาไม้มาเข้าท่อด้วยนะเดี๋ยวพี่ไปตรงไอ้นี่ก่อน
พี่ไหม
วิไม้หลุดไปแล้ว
อ้าว
ไม้ต้องออกเข้ามา
มันกด
ฮะ
ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
จริงเหรอเออมันเสียงไม้มันจะหายไปช่วงหนึ่งอะ
ไม่อยากกดเข้าเกมแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลยก็ไม่สามารถพูดคุยกับใครได้ซึ่งก็กลัวมาก
แสดงว่าเกมมัน
โอ้ฉันก็พยายามอธิบายให้เธอฟัง
แสดงว่าเกมมันปิดกั้นเสียง
ไม่ได้ยินอะไรเลย
แล้วพี่แออยู่ท่อห้องไหนเนี่ย
เมฆ เออเมฆเข้ามาในท่อแล้วก็ไปทางที่มันเจอไอ้นี่แล้วกัน ที่มันเจอที่ใช้ค้อนตีอะไม้อะ ตอนนี้ไม้ไม่ได้อยู่ในเกมเหรอ
ท่อ
อืม
โอ้เศร้า
ห้องขวาท่อห้องขวาท่อห้องซ้าย
เข้ามาได้เลยมันเชื่อมหมด แบบ
เฮ้ย
เห็นไม้
น่ากลัววะ
เห็นไหม
ไม่หา
เห็นไม้ตุยอ่ะก็เลยเอาสร้อยให้ไม้ไปสร้อยอันนั้นมันจะกันตุยหนึ่งครั้งอ่ะ
เดี๋ยวประจำ น้ำยาร่องหนเลยแล้วกัน
เขาบอกว่าแต่มันล่องหนมันจับเวลานะเมฆ
1 นาที
ไม่เป็นไรนะไมค์
โอ้แต่เวลาล่องหนแม่งมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
เล่นกันไปเถอะฉันหัวใจจะวายแล้ว
โอเคโอเค ขอบคุณที่มาค่ะ
เออ
เมฆพี่ไปห้องนั้นมาแล้วพี่ได้กุญแจมากุญแจประตูหนีภัยกุญแจสีแดง เมฆพี่ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เมฆไปอ่านให้หน่อย
อะไร
อ่านหนังสือตรงโต๊ะ เมฆดูประตูให้หน่อยเดี๋ยวพี่อ่านพี่ดู
ได้ มาอยู่ มันเป็นรูป
เออว่ะ นี่ไงภรรยาเขาไง
แค่รูป
ทำไมวะมันเป็นอัลบั้มเนี่ยเนาะ
แค่อัลบั้มรูป
เปิดประตูไหม เปิดไม่ได้ประตูเปิดไม่ได้ มันอยู่ข้างล่างอะ เมฆจุกไหม เมฆอยากจุกบ้างไหม
ไปละมันเดินไปทาง
มันไปไหน
เข้าห้องขวาไปละ
เอามันไม่ขึ้นมาเหรอ น่ะมันคือกุญแจตรงนั้นปะ เมฆเอาไปดิอะ เมฆมันมาเมฆหยิบกุญแจดิ
เอา วิ่งขึ้นมาแล้ว เข้าประตู
ไม่เข้าไม่เข้ามันไม่เข้าเฮ้ยมันเข้าเออไม่เข้า
กุญแจ กุญแจใช้สำหรับประตูรั้วชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่ไหมใช่ประตูที่อยู่ข้างหน้าเราไหม เ
ใช้คำว่าประตูรั้วไง
มันเดินไปฝั่งตรงข้ามแล้วเราลงไปข้างล่างเลยไหม
รั้ว กับดักนะระวังนะ
อ๋อ
นั่นไงเพิ่งพูดไป
<laughs>
ก็ไม่ใช่พูดไปว่ากับดัก
มันก็บอกให้เหยียบซะอีก มีหัวใจอยู่3ดวงเฮ้ยแม่ง <laughs> มันวิ่งตลกอ่ะ อ้าวพี่ผิดอะไรอ่ะ พี่ผิดอะไร
กุญแจ
พี่งง เมื่อกี้พี่ผิดอะไร พี่เห็นมันวิ่งเข้าไปหาเมฆแล้วทำไมคนโดนกัดคือพี่ หนับใช่ไหมลองดูไหม
สี่
อันนั้นมันประตูทางออกหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ไปดูอีกทางนะเมฆลองหาไปก่อน
ใช้กุญแจ
เฮ้ยตรงนี้มันเข้าได้
โอ้โหปลดล็อกสองล็อกโอ้โห
พี่ได้แบตเตอรี่
เดินเร็วถึงแค่นี้เหรอวะ
Holy shit
อ๋อนี่ห้อง safe อ๋อนี่ ตู้เซฟเหรอเนี่ย
พี่เจอห้องเฮลิคอปเตอร์ แล้วพี่ก็เจอแบตเตอรี่ของเฮลิคอปเตอร์ เมฆเราต้องหนีทางเฮลิคอปเตอร์
มีทางไหนก็เอาเลย
เมฆมันมาก่อน เมฆมันมา โอ้มันมาหาผมเองครับไม่ต้องกลัวครับทุกคนครับ เอาอีกแล้ว
ผมรู้นะ
เลือดเต็มหน้าเลย ถ้าหมด3ชีวิตทำยังไงอะ
ตายไง
<laughs> เมฆก็จะตายด้วยอะ
ผมเหลือสอง
เมฆ ไขกุญแจยัง
แจหน้าบ้านขายไปแล้ว
เมฆเอาแบตเตอรี่ไปด้วยได้ไหม
แต่มันต้องใช้
เมฆไปไหนเมฆทำอะไร
ห้อง อยู่ไหนยังไม่รู้เลย
เมฆเป็นอะไร อะเมฆเอาแบตเตอรี่ไป
ไม่
เมฆมาอีกแล้ว
ทิ้งของหนึ่งครั้งมันจะเห็นทิ้งของหนึ่งครั้ง ผมว่าเวลาทิ้งของมาห้องนี้ดีกว่ามาแอบก่อน ไม่งั้นมันจะวิ่งเรื่อยๆงั้นอ่ะ
มันวางแถบตรงของ <laughs> สภาพพี่เหมือนคนใกล้ตายยัง แบตเตอรี่เฮลิคอปเตอร์อะ อยู่ชั้นล่าง
ทางไหนล่ะชั้นล่างอะ
ทางที่มันชอบเดินไป
ซ้ายเหรอ
ใช่ซ้ายก็ได้ซ้ายก็เจอขวาก็เจอตามสบายเลยเอาที่สบายใจเลย โอ้ยตึดึงตึดึงอะไรอะ ทำไมเสียงมันมาหาพี่อีกแล้ว
แต่ที่ซ้ายอยู่ไหน
เอ้า
อ้าว
Disconnect from the server พี่หาประตูลับไม่เจอแล้วหรือว่าข้างตรงนี้วะ
อ๋อนี่ห้องใต้หลังคานี่หว่า
เมฆพี่เจอห้องใต้ดิน
อ๋อยังมีใต้ดินอีกเหรอ เออก็ควรมีอ่ะเพราะ
อุ้ยมันเป็นตุ๊กตา Nutcracker ตัวเบ้อเร่อเลย แล้วก็มีรูปของครอบครัว แล้วก็มีไอ้หนู วันที่10
ผมว่าผมเจอห้องลับแล้วแหละมันอยู่ใต้บันได
วันที่ 25เดือน 12 1949วันคริสต์มาส แต่ว่า ลูกบิดประตูอยู่กับพี่
อืม ผมก็วิ่งอยู่แถวๆห้องครัวเลยนะ
พี่เจอกุญแจ พี่เจอกุญแจเฮลิคอปเตอร์
อุ้ยโอ้โหเกือบดับ เจริญ ผมเจอแบตเตอรี่
อะไรวะเนี่ย พีคเหรอ พี่ไม่กล้าออกไป พี่กำลังทำใจออกไป พี่ออกมาแล้ว พี่อยู่ห้องเฮลิคอปเตอร์ นี่ไง อ่ะ เอาลูกบิดไป
ไหน
โยนนะ เอาไปเลย เชียร์แล้ว
ถ้างั้นทิ้งคำใบ้ไปตรงนี้ คำใบ้รหัส สงสัยต้องทิ้งสร้อยแล้วว่ะ อย่าเพิ่งทิ้งให้มันกัดไปรอบ รู้สึกเกะกะ โอเค HP 2เท่าเดิม
<laughs>
เข้าใจ
คำใบ้คืออะไรก็ไม่รู้ อ๋อ มันเป็นรหัส เป็นสามง่าม
อืม
L กับหัว แล้วก็ L ตรง แล้วก็สามง่ามกับหัว อยู่ไหนวะ
เก็บไว้ก่อน เลือดเต็มจอ พี่เบียร์มาหาของมา ขอของมาฝาก
<laughs> พี่ไม่เอา
ไป
มันมา มันมา
หนีได้สองทางถ้างั้นแสดงว่า
พี่มีกุญแจแล้วแต่มันบอกความคืบหน้าในการซ่อมคืออะไรเมื่อกี้
ผ่านหน้าห้องไป โอ้ โอ้ย
เมฆมันบอกว่าเมฆถูกกำจัดทิ้งไปแล้ว มันหมาควายว่ายังไง ยังมีใครอยู่กับพี่ไหม
มันมี
จริงจังปะเนี่ย นี่พี่เล่นคนเดียวอยู่
กดเล่นใหม่อีกครั้งอ่ะ
ลองดิ
ก็ดู โดนเตะนอกห้องเลย
<laughs> ใจร้ายที่สุด ในที่สุดกุญแจสีเหลืองของผม
ไปเร็ว กำลังเดินมาเร็ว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 
เปิดแล้ว เปิดแล้ว มีที่แอบปะวะ
วิ่งมา วิ่งมา
สบายใจแล้วไอ้ไม่มีที่แอบ
ตามไปหัว
เมฆไปค้นให้หน่อย ไม่กล้า ใจไม่กล้าพอ โอ้โหล้มลุกคลุกคลานเลยน้องกู
อ๋อโอ้มันคือห้องไอ้นั่นไง
อ๋อห้องที่เราใช้ค้อนอะนะ
ใช่โอ้
โคตรกระโปกเลย
เพื่ออะไรครับเนี่ย
เราไม่มีค้อนด้วย
คนไม่ตอนนี้มันซ่อนอยู่ไหนวะ
เจอกุญแจ กุญแจประตูสีแดง
แกอะไร
ข้างล่างใช่ปะ โอ้โหข้างล่างใช่ปะ ทำไมพี่ไม่เลือกเข้าท่อวะพี่โดนแน่เลย ไม่โดนเหรอวางกับดักวางกับดักพี่ออกไปพี่เหยียบเลยปะ
ไม่หรอกมั้ง
อุ้ยแม่พี่เหยียบแถบ มันเหยียบจริง
ก็ลงท่อสิครับ
ทางไหนดีทางนี้แล้วกัน กุญแจ
ค้อนอยู่ห้องใต้บันไดเปล่าวะ
หรือมันอาจจะอยู่ห้องใต้ดิน
ไปดูห้องใต้บันไดก่อน
เดี๋ยวพี่จะไปเปิดประ
ตู้นิรภัย
ตูข้างหน้ามันมีอะไรอะเมฆ ไม่เคยเปิดเลย
ฮะ อะไร
ประตูข้างหน้า ชั้นหนึ่ง เออพี่เจอมันอีกแล้ว อยู่ด้วยกันดีกว่า โดดแม่ง ก่อกวนอยู่นั่นน่ะ ไปแล้ว
กำลังลงไป มันกำลังลงไป
ต้องเจอมันสักทางแหละไม่รู้เหมือนกันทางไหน
มันกำลังไปทางห้องเฮลิคอปเตอร์
มันจะเดินสุดปะวะ
สุดหรอกใช่จริงด้วยค้อนอยู่ห้องลับปิดประตู ค้อนมันอยู่ห้องในห้องนิรภัย
มันมาแล้วมันมาแล้ว มันไปหาเมฆที่ห้องนิรภัยละ นี่เหรอภัย
ไม่รู้เข้าได้ก็มา เอ้าเข้าได้ดิวะ
เข้าได้ก็มา ก็มาดีครับ พี่จะไปเปิดประตูข้างหน้าพี่จะเปิดประตู
ครับ แจเฮลิคอปเตอร์
เอ้ามันมาทางนี้
ทุบเล่นอ่ะ
อ้าวถ้าตรงนี้เป็นกุญแจเฮลิคอปเตอร์แล้วใต้ดินจะมีอะไรอะ
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวพี่ลงไปดู เมฆควรเอากุญแจประตูรั้วชั้นหนึ่งไปไว้ตอนเนี้ย เอ้าเมฆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าพี่ทิ้งกุญแจ วิ่งนะไปละ พี่ลงมาดูห้องใต้ดินก่อน
อ๋อรีโมทควบคุมงั้นเหรอเนี่ย ใช่ไหม
อ้าว
พามันลงมาปะเนี่ย
ไม่แน่ใจเท่าไหร่ <laughs>
ซีอยู่รีโมท โอ้มันมา เนี่ย
ตกใจหมดเลยอ่ะหน้าแดงเลยอ่ะ วนอยู่นั่นพี่เก็บไอ้ใบรหัสผ่านมาแล้วนะ มือว่าง พี่จะลงไปข้างล่าง แม่อยู่ห้องคอปเตอร์ใช่ปะ
ใช่
กะลาปา มาแล้ว ติดอะไรอ่ะ
เร็ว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 
ขึ้นยังไงขึ้นยังไง ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่ไง
สวย
โอ้โห
อูทุกคนมาส่งเรา ไอ้พวกนี้คือคนหรือเปล่าคนที่โดนเอาไอ้หนูนี่มาทำเป็นตุ๊กตาหรือเปล่า ซ่อมกุญแจเสียเงินแล้วคืออะไร สุดยอดไปเลย
ลองออกทางประตูหน้าดูนะ
วิเป็นมีคอมิกด้วย ไม่มีใครอยู่เลยชักจะเริ่มแปลกๆแล้วอ๋อมันมีเฮลิคอปเตอร์มาตกที่นี่ไงที่เมฆอ่านตอนแรกใช่ไหม
ใช่
เฮลิคอปเตอร์อันนี้ก็คือ
มัน
เฮลิคอปเตอร์ที่มาตก เฮลิคอปเตอร์หายไปอย่างลึกลับชีวิตของนักบินกำลังอยู่ในอันตรายตั้งทีมกู้ภัยเพื่อค้นหาและช่วยเหลือพวกเขาให้เร็วที่สุด
ชาหนูตัวนี้
เมื่อกี้เราเป็นทีมค้นหาหรือว่าอะไรวะ
ไม่ใช่หนูมา
ฮะ
ไม่รู้อะ
เราเป็นกู้ภัยหรือว่าเราโดนกู้วะ เริ่มไม่แน่ใจ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ก็จะผ่าน ไม่เข้าไปเล่นกับเขาดิเขาหัดคนนึงอะ
ไม่อะ
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้น กดซับกดกระดิ่งไว้นะครับ เฮ้ยเขามีไฟดิสโก้ด้วยคนนี้ <laughs> เป็นอะไร ตายหาไปแล้ว